สบายดีพี่น้อง สิอัดคลิปด่าคนก่อน บ่มีเวียกละ หดบักแตงแล้วแหละ สิห้าโมงแล้วบ่ <coughs> ล่าสุดลงคลิปไปว่าเรื่องอิหยังเกาะ คนติดตามหลายแต่คนเบิ่งบ่หลาย ยอดวิวน้อย ยอดวิวบ่หลาย มีพ่อใหญ่แว่นหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่ามีสองประเด็น หนึ่งบ่มีคอนเทนต์ สองเจ้าด่าหมู่เก่งโพดว่าซั้น ก็เลยมีคอมเมนต์เข้ามาต่อคลิปต่อไปแล้วสิด่าเจ้า บ่ บ่ด่าดอก เพียงแต่สิสอนพ่อใหญ่อันนี้ เอ้า เพียงแต่สิสอนพ่อใหญ่อันนี้ พ่อใหญ่แว่นนี่นะ นี่สิสอนเลา ขอสอนหน่อยเด้อพ่อใหญ่ ข้อยขอสอนเจ้าแหน่พ่อใหญ่ <coughs> ก่อนสิสอนก็สิถามซะก่อน มีไผแหน่ด่าบ่เก่ง มีไผแหน่ ก็ถามส่ำนี้แหละ เมียเจ้าอยู่บ้านเจ้าน่ะด่าบ่เก่งแม่นบ่ กูย้านปานไฟแลบ ฟ้าผ่าก็บ่ปานกูว่า ด่าแม่มันเบิดแหละ ผู้ใดเข้ามาด่า ผู้ใดเข้ามาหิวแสง เข้ามาหาเรื่อง สิสอมันหยัง ใช่ไหม ใส่ฮอดไสล่ะหนู <coughs> ส่วนมากนะมุมนี้นะมัน มันบ่เบิ่งกันนะคน มุมที่แบบว่า มุมที่เราเป็นคน เอ้ย เป็น เป็นฝ่ายที่โดนกระทำนะ เขาสิบ่มองกันเดะ มุมนี้นะ เขาสิบ่ค่อยมองกันดอก เขาสิมองแต่ว่า เออ มึงร้าย มึงด่าเก่ง ประมาณนี้ มันด่าเก่งทุกคนนั่นล่ะ เวลามันสูนขึ้นมามันก็ด่าเก่งเบิดทุกคนนั่นแหละ บ่มีไผดอกสิด่าบ่เป็นน่ะ ด่าบ่เก่งน่ะ ขนาดพระอยู่ในวัดมันยังด่า โอ้ย สิอิหยัง ว่าหยังแต่ด่าเนาะ พระอยู่ในวัดตีกันนำก็มี <coughs> รักโลภโกรธหลงมันก็มีเบิดนั่นแหละมนุษย์เรา ใช่ไหม สิให้มันดีตลอด มันก็เป็นไปบ่ได้ จักแหล้วบางช่องเนาะสู บางช่องมันอาจสิเว้าหวาน อาจสิบ่ อาจสิปากหวานตลอดทั้งคลิปหั้นเดะ แต่ละคลิปมันก็สิปากหวานจั่งซี้นะ ออกคลิป อยากบอกว่าอันนี้คือตัวตนของข้อยเด้อ ผู้ใดแรงมาก็แรงกลับ ผู้ใดดีมาก็ดีกลับ ผู้ใดร้ายมาก็กูบินใส่ บ่ได้ဆော เทิดทูนไว้เฉพาะคนที่ซัปพอร์ตเท่านั้น จบนะ เข้าใจกันตามนี้ เนาะ บางคนน่ะก็เหมารวมว่า เออ ด่า เอฟ ซี จั่งซั้นจั่งซี้ นู่นนี่นั่น มันล่ะบ่มองเดะว่าพวกขวงน่ะเขามาด่ากูก่อน อืม มันบ่พากันมองเดะ มุมนั้นน่ะ ว่าพวกขวงพวกนั้นน่ะมันเข้ามาด่ากูก่อน เขามาแซะ มาแวะกู มาแวะมาจิกมากัดกู บ่ได้จิกบ่ได้กัดอยู่ช่องกูก็ไปจิกกัด ไปเห่าไปหอนพู้น หอนอยู่ช่องอื่นพู้น สิล้มสิตายเขาแหละ เป็นจั่งซั้น ก็บ่ได้ดี ก็บ่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก แต่บ่เคยดึงไผลงนรก อืม ก็บ่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าด่าแหวะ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 แบบนี้ก็ เห็นว่าด่าเก่งเก่งก็ เออ ด่าแต่เฉพาะคนที่มันมาขวางใส่เราก่อนดอก เราก็บ่แม่นว่าสิด่าสุ่มสี่สุ่มเจ็ด บ่แม่นสิด่ามั่วซั่วไปทั่วทีป อืม บางคนก็มันก็เข้ามาเบิ่งแต่คลิปตอนด่าเดะ มันก็เลยมองว่า เออ ก็เลยมองว่าเป็นร้าย ก็แล้วแต่มึง
เอาของให้ได้เด้อมื้ออื่นเด้อ มีใส่อะ นม
แล้วแต่มุมมองของมึงสิมอง เนาะ
ไปมื้ออื่นน่ะเด้รถสอง รถขึ้นกระบะรถไปเด้อ
ของอีสานของมึงนะ
เออ
นมน่ะบ่
มีนมแล้วก็มีอิหยังอันหนึ่งเลยสำครับ
เออ
ถ้าส่งผิดให้เอออ่ะ ครับกระเป๋าไว้กัน
อยู่ซื่อซื่อก็เอาเงินมาให้กูบาดนี้
ดูแต่จ่าย
ค่าของน่ะสองแสนซาวบ่
สองแสนเจ็ดพัน
เออ <coughs> อย่าลืมแวะนะอีเอื้อย
เจ้าก็ไปเอาของเจ้าเหรอดิ
อืม จักสิได้บ่ได้เนาะ มาลองเบิ่ง
ได้
ได้ก็ยังไคพอสิได้ล้างรถแหน่
ต้องซื้ออะไรวะอีหยังลูกยางมันน้อยๆให้เด้ที่กันน้ำหัว
เออ
ก็จะซื้ออันนั้นมาใส่มันจังบ่หัวสั่นมันก็ไล่จุกๆอยู่หั่นแหละ
อิหยังเกาะอีเอื้อย
โอลิงโอลิงนะ
สายโอลิง โอลิง
เออ
นั่นแหละ อยากอธิบาย อยากเว้าให้ฟังแค่นั้นแหละ คนที่เป็น เอฟ ซี ติดตามมาตลอดเขาเจ้าก็เข้าใจ คนใดที่เข้ามาใหม่แล้วก็อยากหาเรื่องมันก็บ่มีวันเข้าใจดอก ถึงเราสิมานั่งอธิบายแนวใดว่า เออ มันก็บ่เข้าใจดอก คนที่มันมองเราบ่ดีน่ะนะ มันก็ มันก็บ่ชอบเราคือเก่าหั้นแหละ บ่ได้สนใจ บ่ได้สนใจหัวไผทั้งนั้น อยู่สวนรดผักปลูกผักพอ สอหัวไผ อือ นั่นแหละ ตอนทำดีเขาก็ชื่นชม พอเลิกทำเขาก็ด่า สิมีหยังมากมาย มนุษย์โลก ก็มีแค่นั้นแหละ เราชินชาไปเลยนะ เจอมาเบิดแล้วแหละ เจอมาเบิดทุกรูปแบบ อือ รู้ฮอดสันดานมัน คนเบิ่งบางกลุ่มก็ดาย ว่ามันเป็นแนวใดน่ะ อืม มันก็บ่ได้ดีพอปานใดดอก ว่ากูร้ายน่ะ พวกมึงก็บ่ได้ดีคือกัน <chuckles> จริง มาหาว่ากูร้ายน่ะ พวกมึงก็บ่ได้ดีคือกัน เออ ส่ำมึงท้วงนกเค้าน่ะ นกเค้าท้วงตาแม่ว่ะ ประมาณว่า เออ แม่ตาเจ้าคือใหญ่แท้ ทั้ง ๆ ที่มันเองก็ต ทั้ง ๆ ที่มันเองก็ตาใหญ่คือกันนั่นเดะ นกเค้าท้วงตาแม่เพิ่นว่า อันนี้คือกัน มาว่าเราบ่ดี ว่าเราด่าเก่งนู่นนี่นั่น มึงก็บ่ดีคือกันนั่นแหละ อือ เขาว่ามึงดีแท้อะนะ เฮ็ดให้มันได้ส่ำกูพอ เฮ็ดมันได้ส่ำกูก็พอ บ่ต้องหยังมากมาย ทำให้คนอื่นมีแดกแค่นั้นแหละ ทำให้หลายคนมีแดก ทำให้ได้ไหมล่ะ บ่ได้แล้วมึงเป็นเห็นแก่ตัว อืม ก็หุบแดกแต่มึงหั้นแหละ มึงสิให้ไผแดกนำ มึงก็เป็นคนแนวนั้นเดะ อืม ถ้าแม่นกูสิเว้าแบบ เออ ด่าเก่งนี่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็ กูด่าก็ด่าแต่คนที่มันมาด่ากูซั้นดอก กูก็บ่แม่นว่า เออ สิไปด่าแบบมั่วซั่ว กูก็ด่าเฉพาะเจาะจง คันกูด่าออกไปแล้ว เออ ผู้ใดรู้สึกก็ ผู้ใดรู้สึกเจ็บก็ ฮ้วย ก็แสดงว่ามึงคิดบ่ดีกับกูติซั้นน่ะเนาะ มึงจั่งเจ็บ มึงก็รับไปสิ เออ ทำไมอะ เวลากูเว้าออกไป เวลากูด่าออกไปก็ เออ คันมึงรู้สึกเจ็บบ่ ก็แสดงว่ามึงคิดบ่ดีกับกูน่ะ มึงก็บ่ได้ดี มึงโปรดเข้าใจไว้ซะ
เอาน้ำใส่ใส่
เออที่มึงบ่ชอบบ่มักกูนะ
ตา
กูรู้ทัน เพราะว่ากูรู้ทันไง เราก็คือใส่อันตอนนี้ มีแต่หดเอาแหล้วหนู หดเอา เพราะว่าหากเอาลง เอาน้ำลงมาก่อนน่ะ มันสิไปตายน้ำซะบ่ หั้นแหละ ก็มีคำส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย อืม
ใส่สี่ข้อ
รู้เบิดหั้นแหละ
สี่ข้อ
สันดานของคนดูบางกลุ่มอะนะ น่ะ กูเว้าแป๊บหนึ่งเจ็บเด้อบัดนี้น่ะ สิบ่เจ็บได้ของมันคิดบ่ดีกับกูเนาะ มันก็เจ็บแล้ววะ <laughs> คันคนคิดดีนะ อือ ก็เฉยๆ ก็ฟังแบบเฉยๆ อือ มึงสิเว้าหยังก็เรื่องของมึง เออ กูฟังเฉยๆ กูมักมึงนี่ กูสิเบิ่งมึงนี่ กูมักมึง เออ มึงอยากเว้าแนวใดก็เรื่องของมึง กูบ่ได้ใส่ใจ กูมักมึง บางคนนะ น่ารักที่สุด จั่งซี้ นั่นเขาเอิ้นว่าแฟนตัวยง บ่แม่นแค่แบบ อิหยังวะ แซะกับเสือกนะ โอ้ เบื่อพวกนี้ ไปไกลกูโลดสูเอ้ย หนูบ่ต้องรดหลายเด้อ พอแต่แบบปุ๋ยละลายแล้วก็พอ แล้วตัวใหญ่นี่เด้อซะ
แต่ข้างหนึ่ง
อ้าว
สอง
มีการผลัดวันประกันพรุ่งด้วยเหรอ
ประมาณ
ก็ใส่ไปเลยแซ่
เปิดว่าที่เป็นอย่าง
<coughs> เอา เอา เอาปุ๋ยลงแล้วก็เอาฝุ่นลงมันเป็นหยังแล้วก็ปิดเลย
ห่างมันน่าสิได้ดูจ้ะ
ฮะ
ห่างมันน่าสิได้ดูกับมันจีบมันดินมันแห้ง
บ่แล้วก็เอาปุ๋ยลงแล้วก็เอาฝุ่นดิ ปกแล้วก็เอาดินลงเลย ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
มันก็ไล่ไปตั้ง
ก็ตามนั้นแหละ อืม ไผเกลียดกูก็หลับไปแล้วก็เจ็บ ผู้ใดบ่ได้เกลียดแล้วก็หลับไปก็เฉยๆธรรมดา ไม่ได้คิดอะไร อืม พูดก็พูดไปสิ ไม่ได้ใส่ใจ อ่า ซั้น มันเป็นจั่งซั้น กับอันเรื่องพ่อใหญ่แว่นน่ะบ่ได้คิดหยังกับเลาดอก อันนี้น่ะบ่ได้ อั่น บ่ได้ว่า อั่น ด่าพ่อใหญ่แว่นเด้อนี่เด้อ แค่ออกมาเว้าให้ฟังเนาะ คลิปต่อไปสิด่าเจ้า บ่ บ่ได้ด่าพ่อใหญ่แว่นเด้อนี่นะ ให้เข้าใจ ต้องเข้าใจ ต้องฟังให้มันเข้าใจ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปน่ะฟังออกนะ ภาษาลาวนะ ฟังออกเบิดที่ข้อยเว้าหยังนะ ฟังรู้เรื่องเบิด บ่ต้องให้ข้อยแปล